แล้ว ลูกค้าเกิดเป็นเริมขึ้นมาทำไง อาการมันจะเป็นตุ่มใสๆร้อนๆแสบร้อนพองๆเนี่ยนะก็คือให้รีบกินยา
อือฮึ
ทันทีให้ด่วนเลยเพราะว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้สีไม่ติดแล้วตรงนั้นนะถ้าช้าเกินไป คือถ้ากินยาโอกาสหายมันจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 วันมันจะยุบแห้ง
อือฮึ
แต่มันอาจจะไม่ทัน ถ้าใช้ยาทายิ่งไม่ได้เลยถ้าใช้ยาทา มันกว่ามันจะหายมันจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 วันจะเริ่มแห้งลงดังนั้นมันไม่ทัน ต้องใช้ยากินเท่านั้นที่มันจะเร็ว เรื่องยากินถ้าคนอยู่ในยุโรปอันนี้ความรู้ กว้างเข้าไปอีกก็คือเมืองไทยซื้อยาอะไรก็ได้ยาคุมซื้อได้อันนี้ความรู้ นอกรอบตัวนะ ยาคุมซื้อที่เยอรมันยุโรปบางประเทศอันนั้นไม่รู้นะ อิตาลีได้ซื้อยาคุมได้แต่ถ้าเป็นชื่อที่เยอรมันเนี่ยซื้อยาคุมไม่ได้เลย